สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง พี่น้องทุกท่านที่ กดติดตามนะครับ วันนี้พามา เป็นหมายธรรมชาตินะครับผม เป็นหมายธรรมชาติ โอ้โหแดด แดดตา วันนี้ผมจะมาตีเหยื่อปลอมนะครับ ตีเหยื่อปลอมเล่นๆนะ วันนี้ก็ใช้เป็น ลอกเบสธรรมดาทั่วไปนะครับผม แล้วก็คันเจ็ดฟุตธรรมดาทั่วไปนี่แหละ เอาไว้สำหรับตกเล่นๆนะครับ ไหน ยังไม่ได้เลยมานั่งเล่น
โอ้ยจะตายเมื่อวานนี่
วันนี้ผมจะตีเล่นปลากายนะครับ จะมาเล่นปลากาย ลมมันแรงหน่อยแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวขึ้นหรือเปล่านะ
เห็นปลาตะเพียนนะออก
เปลี่ยนแผนใหม่แล้วครับ <laughs> ลมแรงตกชิงหลิวไม่ได้เลย ตีปลากายก็ไม่ได้เลย มองไม่เห็นปลาขึ้น ผมเลยย้าย จากนู่น จากในสระลูกใหญ่ ลมมันแรงเหมือนทะเลเลยคลื่น เลยมาหาเลาะตีเลาะเลาะฝั่งนะครับ เผื่อจะมีปลาช่อนนะ เดี๋ยวให้น้องมันตีให้ดู เออนั่นแหละเองตีเข้าไปในป่าแบบนั้นแหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่าลืมนะครับ กบยางอมมิดนะ ใช้ดี ตีไกล แต่เดี๋ยวเราไปไปสัมภาษณ์เด็กน้อยก่อนว่ามันใช้เหยื่ออะไรกันบ้าง <laughs> เด็กตกปลาไงนะ ใช่ไหมกบยางเด็กตกปลา กินดีนะเนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ กินถึงคอเลย มีทั้งเหยื่อปลอมและเหยื่อจริงเลยนะเนี่ย โอ้เขียดด้วย มีเขียดด้วยนะ
ตามเหรอ
การรถมอเตอร์ไซค์มากัน เฮ้ยนี่ของใครเนี่ย
ไม่แม่มึงโทรมา ใช่เหรอ ไหนอะ
เนี่ยของเองเปล่า
ไม่ใช่
ดิน
เจอกิฟวี
เอ้ย กิฟหนูใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม <coughs> แต่พี่ไม่เห็นนี่หายเลยนะเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปดูเด็กน้อยตกปลากัน ได้กี่ตัวแล้วดินไอ้ตัวเนี้ยเหยื่อแบบเนี้ย
สามตัว
เหรอ
ที่เอามาโต๊ะ
แอร์เกียร์ชาร์เจอร์เหรอ
เก็บรับ
แอร์เกียร์บัคไง ของใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเหยื่อตัวเนี้ย เดี๋ยวดูดู action ครับ action เหยื่อ ส่วนมากคลิปผมที่ถ่ายลงไปจะเป็นเหยื่อของค่ายอื่นหมดเลยนะ เพราะว่า ผมจะลอง test ทุกเหยื่อเลยว่าจะเป็นเหยื่อตัวไหนที่กินดี ของค่ายไหนที่กินดีนะครับผมชอบแบบนั้น แล้วก็เอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ว่าเหยื่อรุ่นไหนกินดีนะครับ เอ็งเห็นปลาไหมนะ นั่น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  เอ็งหมุนไว้ไว้หน่อยนะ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 
เอ้า อะไร เราเทว่ะ
เฮ้ยไอ้ดินดินหมุนไว้ไว้หน่อยดิน
อุ้ยตามไป
โหพี่น้องครับ ปลาดปลาอะไรวะ พี่ว่าชะโดวะ เฮ้ยนี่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 กัดเองแล้วนะวัดนี่อู้ไม่ติด ปลาดเฮ้ยเหยื่อเขาดีจริงว่ะ เดี๋ยวพี่น้องครับผมพาไปดู กัดไหม
เนี่ยตามเนี่ย อยู่ตัวใหญ่
หูยังใหญ่เลยอะ
ไม่เย็น
อ้าวเกาะกันแล้วนะ ไม่กัด
ตามไปดินเหรอ
เป็นลูกชะโดนะพี่ว่าเนาะ
มีแม่ปะ
ไม่รู้ว่าเมนูมันต้องลงไปในป่าอยู่แล้วพี่ว่านะ
เข้าป่า
มันไม่กัดอ่ะ
มันไม่กัดเนาะ
อืมมันไม่กัดมันไล่เฉยๆ วันนี้พาเด็กน้อยมาตีปลา ชะโดนะครับ เดี๋ยวที่จะมีใครได้ไหม สอง สามคนลุมที่เดียว
มันว่ามันเอานี่เว้ย มันเอาไม้อย่างเดียวเลย รีปั๊บไปที่อะไรไม่จม
อย่าดึงนะไอ้เติ้ลปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวป๋าหนี
ไอ้ดินมันเห็นมึงนั่นน่ะ
ไหนวะ
ดินดินดินขยับเยอะหน่อยดินกำลังกัดหอยดินเลย
จำได้
ดินดินดินกำลังตอดดินดินอย่าพึ่ง
อยู่เฉย
ดิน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 ตอนนึงเขียนมึงอะ
เจ็บไป
อุ้ยปักอุ้ยปักสารเราเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ที่แม่งสารไม่โดน
เดินหามันนี่วิ่งตามมันเลยวิ่งย้อน ตายดิไม่หนี
มาดูเด็กน้อยตกปลา
อุ้ย
นี่ไหนวะ
นี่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 ละดินดินอยู่มันนี่ละ
ไอ้ตัวน้อยหายไปไหนหมดวะ กินไปกิน
โอ้เห็นหัวเลยว่าชะโดนั่นนะ
ใหญ่เหี้ย
เห็นไหมนะเห็นไหมนะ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 ครับนะนะนะ นะเห็นปลาไหมครับนะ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 
เฮ้ย
โอ้มันไม่กินให้เองหรอก นั่นน่ะมานี่แล้วนะเอ้ยไอ้ดินปล่อยดิแค่มันกินเขียดดิดิน
เนี่ยจะดูหน่อยเนี่ย ใหญ่จะ
ไปไหนแล้ววะ นู่นนู่น
เหรอเหรอเหรอ
อุ้ยอุ้ยกัดกัดจะโดนนะกัดนี่
อุ้ยกัดแล้ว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 ปล่อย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  ปล่อยปล่อยปล่อยไหนต่อกอสายดิเอ้ยติดไหม
โอ้ยอยู่แล้วเว้ย อยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยป่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยนู่นน่ะพี่ชายตัวหนึ่งพี่ชาย
จะรู้วะ
อยู่ตรงไม้สองตัวเอาดิ
เอา
พี่จุนพี่จุนอยู่ข้างหลังพี่จุน
กินอะไรเนี่ยกินเขียดครับ
นี่เสียงครับ
เอาดิ สามตัวเลย
อืมกินเลาะฝั่งเลย
เฮ้ยกัดกูกัดไปโดนดิเอ้ย
เยอะ
กัดเลย
กัด
กัดไม่โดน กึก
ปึ๊บ
อุ้ยไม่ติด
น
ไหนพี่ดูดิ
ี่ ดินโลชโดครับ
นี่
อุ้ยกัด
อย่าอย่าปลอมไม่กินกินจริง
กัด
โอ้แดดร้อนเถอะปะ
อมไปงั้นแหละ มึงช้าดิมึงตามไม่ทันนะ
อืมเดี๋ยวผมขอดูเขียดก่อน
เจ๋
เอาดูพี่เจ๋
โอ้นี่เขียด
อุ้ยพี่จุงขอรอดิมาเดี๋ยวรอให้ อยู่อยู่
ได้ไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวมาดูอีกที่ว่าจะได้อีกไหม นั่นน่ะขึ้นอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ เออนั่นแหละ ลากมาดินลากมาช้าๆ
เอาละเอาละหลัง
ถ้ากัดเม็ดปูดเลยแล้วถ้ากัดอ่ะ
ไปนู่นละไอ้เจิ้นขยับไว้เจิ้น
เวลาโอ้ย
ลอง
อยากตกเองมากๆเลย
เวลาของมึงอย่างนี้
ไปถึงกล้องแล้วไปถึงไปให้ไปถึงแล้วตกวะ
โอ้ร้อน
ไอ้ดินกัด
กัดนะดินสายวิ่งไหม
กัดเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนี่
ไม่โดนตามไม่โดน ไม่โดน
กูจะเขย่าจนไม้จะหลุดจากล่างอะ
<laughs>
ไอ้ดินดิน
ได้แค่ตัวเดียวแหละพี่ว่า อืม
จะโดนเหมือนจะโดนมันเข็ดอ่ะ
ปลามันโดนเขาเล่นมากแล้วนะ
เราไปดู
เพราะว่าทุกทีมันน่าจะกินเหยื่อปลอมนะมัน มันเลยกลายไปกินเหยื่อจริงอะไม่เคยเห็นนะเนาะ
ปลาโดนเขาเล่นแล้วเนี่ย
อืม
ดูดูดูเชิงแล้ว
ดูเซิงดูเซิง
ใช่ดูเชิงแล้ว
<laughs> โคราชโคราชดูเซิง เออคนโคราชพูดดูเซิงมานะ
ไอ้กูขอยืมมาขอไปตัวนึง
ได้อีกแล้วนะโอ้ตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง
ไอ้เหี้ยตัวน้อยกัดแม่งตัวใหญ่ตัวขอเบ็ดแม่งเบลเลอร์เลยมันกัดไม่ทิ้งไอ้เหี้ยเลย
อืม อ่ะความสนุกสนานกันครับวันอาทิตย์
ดูนี่กัดของผมไม่โดน
เออ ไอ้นู่นก็กัดไอ้นี่ก็กัด กลืนเลยเงี้ยนะ อันนี้ไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่านะพี่ว่า
ตัวมั้ง
ไหนลองเทียบกันดูดิ
โอเคตัวหนึ่งด้วย ไอ้เหี้ยมัน
เท่ากัน
เท่ากันไงมันไซส์เดียวกันนะรุ่นเดียวกันนะป่าสโดแมน
ไอ้ยังของผมเขียดตัวยังเล็กแม่งไม่กินมันกินเขียดตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวไปดูอีกที่จะได้กันไหม
เฮ้ยยังไม่อยู่กับใครเลยมึงเอาสวิงตักได้เลยเนี่ย ตัวหญิงเหี้ยมึงคิด
ในที่สุดเราก็ได้มากี่ตัว
สามตัวสามตัวครับ
สามตัวด้วยเหยื่ออะไร
เขียดครับ
เขียดโอ้ยหมานเด้อหมานหมานเช้านี้ สามตัวนี้ก็ประมาณพี่ว่าน่าประมาณโลกว่าๆนะ
ลงได้
นะยกมาใกล้ๆดิ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
โดยพ่อ นะ โดยพ่อเนี่ยใช่แล้วเต็มมือไหม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เราสวิงตี